รู้จักประยุทธ์ไหม เฮียยุทธรู้จักไหมเฮียยุทธ ต้นหอมรู้จักไหมคะ ประยุทธ์เป็นใคร
ใครจะรู้ โอ้ยยังไม่รู้อีกเหรอ
ประยุทธ์เป็นใครลุงตู่เป็นใคร ไหนพูดสิคะ เร็ว เร็ว อ่าต้นหอมลุงตู่คือใคร
นายกรัฐมนตรี
ไพลินนะลูก แล้วเรารู้ไหมว่าตอนนี้เขาไปไล่ลุงตู่กันอะรู้ป่ะ ไล่กันที่ไหนลูก
ซอสอะไรวะเดี๋ยวเรียกว่าอะไรวะ
แล้วหนูคิดว่ามันสมควรไหมที่จะไล่ หนูคิดว่ายังไงลุงตู่ดีไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เป็นหนูหนูจะไปไล่ไหมลูก ไม่ไปไพลินไปไล่ลุงตู่ไหม ไปไหมไปรัฐสภาไปหาลุงตู่แล้วไปไล่ลุงตู่ไหม ฮะต้นหอม <laughs> ไม่อยากยุ่งการเมืองใช่ไหม
ถ้าเกิดไปกินข้าวไม่อยู่ที่ใครจะเดินหรือเปล่า
อ๋อ <laughs> อย่าไปไล่ลุงตู่นะลูกเดี๋ยวเขาเกิดเขาเกิดเอ่อจลาจลเขายิงกันตายเราก็จะซวยเนาะลูกเนาะ เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาไปเนาะ เขาไม่ดีเดี๋ยวเขาก็ไปเองเขาดีเขาก็อยู่เองอะเนาะ เด็กๆอย่าให้ใครเขาปั่นหัวนะลูกรู้ไหมอย่าให้ใครเขามาชักชวนนะใช่ไปโรงเรียนก็ให้ถือป้ายอะไร ด่าอะไรก็อย่าไปถือป้ายให้เขานะเพราะตำรวจจะมาจับหนูที่บ้านพ่อแม่จะเดือดร้อนรู้ไหมลูก เพราะว่า ดูสำนึกผิดเนาะพี่ๆเข้าไปเขาสำนึกผิดกันมั่งไหมเนี่ย <laughs> ดูสองคนนี้สำนึกผิดน่าดูเลยอะ <laughs>
เฮ้ย
ตกลงไปไหมเนี่ยไปไล่ลุงตู่ไหม อ่าไม่ไปเพลินไม่ไปเนาะ ห้ามให้ใครมาชักจูงนะ
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
<laughs>
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนี้ติดอย่างเดียวอ่ะ
เดี๋ยว
ใครรู้ใช่ไหมพี่ติดอะไร
เดี๋ยวเออเวลา เออไปโรงเรียนเขาก็จะมีคนมาชักชวนปลุกปั่นยุยงเนาะอย่าไปยุ่งกับเขานะ พ่อแม่ให้ไปโรงเรียนก็ไปโรงเรียนเนาะอย่าไป
คุยกับย่าไม่สนุกไปคุยกับพี่ของเงินและไป
อ้าวคุยกับย่าไม่สนุกได้ยังไง คุยเรื่องลุงตู่ไม่สนุกเหรอต้องคุยเรื่องอะไร ฮะ เรื่องอะไรถึงจะสนุก
ไปกันเลยเหรอ
ไปกันแล้ว ไม่รักลุงตู่กันเลยนะ รักไหม พามานี่มา พิมพาวรู้จักลุงตู่ไหม รู้ไหมคะ
เดี๋ยว
เร็วย่าจะไปลง
เออพิมพาว น้องพิมพาวแล้วรู้จักเจนนี่ไหม
เจนนี่ได้หมดสดชื่นอ่ะ
ใช่ป่ะ
เจ้าคุณอำเภอ
แล้วแล้วพิมพาวคิดว่าเจนนี่ทำถูกไหม ที่ไม่ให้เงินก้าวอ่ะทำถูกไหม
ก็ถูกกันเลย
อ้าวไม่ถูกอ่ะ แล้วพิมพาวเลือกใครลูกระหว่างก้าวกับเจนนี่
เก้า
เอาเลือกก้าวโอ้โห
อะไรวะอยู่ดีๆก็เลือกก้าวเฉยเลย
เพราะอะไรลูกเพราะอะไรลูก
ก้าวไม่ได้อยู่ในค่ายนะ ไม่ได้อยู่ในค่ายนะ
เพราะอะไรลูก
แก้ก็เจนี่ถ่ายเงินเด็ก
อะไรนะ
ก็เจนี่ถ่ายเงินเด็ก
อ๋อเหรอไถเงินใครล่ะลูก
ถ่ายเงินเด็ก
เด็กคือใครเด็กชื่ออะไรลูก
ขา ไม่รู้คนที่มีตามเขาจะถ่ายเงิน
อ๋อเจนนี่เหรอ
พี่เจนี่โอนตังแล้วแต่พี่ก้าวไม่รับ
อ๋อ เลอเลอเลอแล้วตกลงพี่พาวเลือกใครลูกระหว่างก้าวกับเจนนี่ลูก
เก้า
อ๋อเยี่ยมเลย <laughs> พี่เจนนี่ไถเงินเด็กด้วยนะ
ถามพี่พันธุ์ว่าพี่พันธุ์รู้จักลุงตู่ไหมเดี๋ยวพวกนี้รู้จัก
อ่ะ แล้วแล้วพิมพาวรู้จักลุงตู่ไหมลูก
รู้จักอาจารย์เจนนี่ไหม
ลุงตู่คือใคร
ที่เขาอยู่ในเพจ
เพลงอะไรลูก
เพจ แฟนผมโควิดว่า
พูดเลยอ่ะน้ำมันเลยนะลุงตู่วิบวับ
ว่าแล้วลุงตู่คือใครอีก
ลุงตู่คือใครลูกทำไมลุงตู่วิบวับวะไม่เข้าใจ
อะไรพาลุงตู่คืออะไร
พิมพาว
ลุงตู่เออคือใคร
พิมพาวพิมพาวถ้าเขามาชวนพิมพาวไปเดินขบวนไล่ลุงตู่พิมพาวจะไปไหม เพราะอะไรลูก
โรงเรียนไม่มีอยู่แล้วเลย
ฮะ
หนูไม่ได้ยินที่ยาพูดเลย
เขาจะไปเดินขบวนไล่ลุงตู่อ่ะ
ประชาธิปไตยใช่ไหม
เออพิมพาวไปไหมลูก
ไม่ไปคิดถึงแม่
<laughs>
หน้าประชาธิปไตย ประชาธิปไตย
ถ้าเขาบอกว่าไปเดินขบวนหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวพี่เอาไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันพังเดี๋ยว
ไปไหม
เออ
มันมันเดี๋ยวลมมันดัน
แล้วพิมพาวชอบลุงตู่
โห ปัง
พิมพาว
ดีว่าไงค่ะเบอร์
พิมพาว พิมพาวหนูชอบลุงตู่ไหมลูก
ลุงตู่เขาคืออะไรแต่หนูชอบแต่หนูชอบเอลซ่ามากกว่า
ชอบเอซ่ามากกว่าลุงตู่อีก โอ้โห
ว่าแล้วลุงตู่คือใครก็นายกรัฐมนตรี
โอ้โห
แล้วคือใครอีก คุณว่าแล้วลุงตู่คือใครอีก ขออะไรอีกพอ
ผอที่ไหนอะ
ต้องขอเวลานี้
ฮะลุงตู่เป็นผอที่ไหนโรงเรียนจีนเหรอ
ว่า ไม่
ผอประเทศไทย
เอ้ยเบอร์แถว
แอมแล้วพิม พิมพาวชอบเจนนี่ซะด้วย
แต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้วรู้เลย
ถ่ายเงินเด็ก
ไถเงินใครอ่ะ
พี่ให้ยิง ขา
พี่เจนนี่ไถเงินใครลูก พิมพาว แล้วแล้วเจนนี่ไถเงินใครลูก
ไม่รู้
เอาไม่รู้เลย
เก้า เดี๋ยวปั่นเสียคุมไป
แต่มันมีอย่างหนึ่งที่ฉันไม่ชอบพี่เจนนี่อีกคดีหนึ่ง
เอาว่า
ไม่ได้ดู TikTok เลยเหรอเฮ้ยแกไม่เล่น TikTok เหรอ
ฉันก็เล่นประจำแหละ
ดูอยู่แต่ว่าไม่เคยเห็นพี่หลบไปพี่หลบว่า
และฉันชอบเล่นเกมเลย
เรียกว่าอะไรเออให้หลบอยู่ได้
ก็เอา พิษก็คือขามันไม่ถึง
ใครรู้จักอาจารย์เจนนี่ขอพูดเลยค่ะ
ลูกตายแล้วนะ เล่นงั้นเอาแค่ตัวนี้พอกลัว ว้า
ก็จะเป็นน้อง
ใคร กล้าใส่ฟันปลอม
ปู
สงสัยว่า น้องพิมพาวแหละจะเป็นคนทำ
ไม่ใช่ปู
ใช่ไหม
ปูค่ะ ก็หนูมาที่หลังแล้วจะเหยียบได้ไง
ก็เพราะหนูไม่เห็นยังไง
ย่าจ๋าคือปู
เหรอไพลินได้ แล้วเอ่อน้อง น้องพิมพาวว่าใครลูก
ฮะ ปูย่าจ๋าปูไปหาหนูเอีย ที่บ้านพี่ลิ
ต้องดูรองเท้าเลยเหรอ
เอาใครเหยียบดูรองเท้าสิใครเหยียบ
ไม่มี
นี่
รอด
หยอด ก็ไม่ใช่มีแต่ขี้ดิน
บางทีขี้ดินมันก็ปะปนบ้างบางทีมันกันน่ะ
หนูไม่เป็นที่สุดแล้วหนูก็ต้องใส่
ไพลินเรียนวันเสาร์อะ ไพไพลินเรียนวันเสาร์ไหม
จบลุกกันไปที่หมด
ไพลินเรียนวันเสาร์เปล่า อุ้ยขับเร็ว
พาวหันมาถามเจ้าก่อนย่าจะถามอะไรก่อน เราเลิกร้องไห้ยังลูกไปโรงเรียน
เลิศแล้ว
เลิกแน่ใจไหม ทำไมยังเลิกอะลูก
ย่าหนูอายเขา
ครูใจดี
เออถูกต้องถูกต้องเลย
และ แล้วหนูก็เห็นครูให้หนู ก็หนูเห็นครูใจดีแล้ว
โอ้โหเยี่ยมมากเลยลูก
ครูใจดีอ่ะเด็กร้องเด็กไม่ร้องทุกคน
อาด้วยสารหนูเจอครูต้อม
อ๋ออ๋อหนูเรียนกับครูต้อมเหรอลูก
ต้อม ฉันนะ
อืม
รู้ว่าฉันเรียนกับครูที่
ขาย มีแลกแกเราที่ตลาด ที่ตลาดสดไหม
ไม่รู้อะไร อะไรนะ ขายอะไร
มี แรงแรงเราแรงไม่ใช่แรง
เฮ้ย หันหันมาพูดกับย่าดีๆสิอะไรนะขายอะไร
มีแรงแกเราแรง
อ๋อ
เฮ้ยพูดชัดๆพูดชัดๆมีอะไร
เขาขายว่ามี
มีแดงแกงลาว
แรงแกเรา เล่นขวดน้อง
อร่อยไหม พิมพาวย่ารู้จักกับครูต้อมด้วยนะ
ย่าเคยเรียนกับคุณต้อม
เออใช่ย่าเคยเรียนกับครูต้อม
ย่าเคยเรียนโรงเรียนวัด
ใช่ไหมแกงอร่อยไหม
อุ๊ยอุ๊ย
พิมพาว
ชน
โหสีเพื่อน
ชนชน
ย่าสีเปื้อนมือ
เฮ้ย สีเบอร์รอดขอบไปนะ
สีขาว
ฉันจะ ให้ทุกคนตอบคำถาม
ดีมากเลยเอ่อพิมพาวไม่ร้องไห้ไปโรงเรียนแล้วเก่งมากรู้ไหมลูก
ฉันจะให้ทุกคนตอบคำถาม
แต่ตอนวันนั้นหนูรอนิดเดียวแล้วหนูก็เริ่มร้อน
เออเยี่ยมมากเยี่ยมเก่งแล้วลูกเก่งแล้ว
ฉันจะให้ทุกคนตอบคำถาม
พิมพาว
อ่ะก็ฉันถามเธอก็ตอบไง
พิมพาวจอมแก่นใช่ไหม จอมแก่นแปลว่าอะไร
เด็กเก่ง
เออเด็กเก่งเก่งก็จะต้องไม่ร้องไห้เนาะ
อะไรนะ
เฮ้ยหลบไปสิ เดี๋ยวชนเลยนะรถอะไรอยู่กับตำรวจนี่หลบไปสิ อะไรนะ
พิมพาว
เราอยากพูดอะไร
พิมพาวเป็นเด็กเก่งก็จะต้องไม่ร้องไห้เนาะแล้วย่าสนิทกับครูต้อม มีอะไร
รถอะไรอยู่กับตำรวจอะไรหนูจะบอกย่า
บอกครูต้อมเลย
นกหวีด
ถ้าคุณตั้งทำอะไรหนูหนูจะบอกย่า
ใช่บอกย่าเลยถ้าครูต้อม
คุณตั้งตีหนู
ตีไหม
เอาของ
เออเดี๋ยวย่าจัดการครูต้อมเลยย่าจะตีครูต้อม
แต่เพื่อนพ่อแต่พ่อแต่ก็เป็นเพื่อนกับคุณต้อม
อ๋อเหรอ
พ่อหนูก็เป็นเพื่อน
อ๋อ
เพราะว่า
เออ
เลิกงานกี่โมงก็ได้คุณตำรวจ
พ่อเคยเรียนกับคุณครู
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าจะไปตีครูต้อมให้เดี๋ยวย่าจัดการให้เนาะครูต้อมนี่
ตั้งแต่เปิดเทอมมาใครเคยโดนครูตีบ้าง
ตี ตี พิมพ์พาวได้ยังไงเนาะเขาตีทำไมล่ะลูก
หนูไม่เคยโดนเลยแถวไม่โดนลาบี
ก็หนูชอบ ฉันโดน
อ๋อ
หนูเคยเดินหนึ่งรอบ
ฉันเคยโดนตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาเคยโดนประมาณสิบกว่ารอบ
จะโดนข้อ
ถ้าครูต้อมตีหนูอีกหนูบอก แม่เขาทำอะไรนะ ล้างจานอะไรนะ
ร้านจาน
ยังไง
โน่นมาแล้ว
เขาว่าไงนะแม่เขายังไงนะ ล้างจานไม่เสร็จทันทีเหรอ <laughs> ยังไงนะ
ร้านชานไม่เสร็จแล้วดิ
ทำไมอ่ะ
เก้าชั่วโมงแล้วเนี่ย
พูดเหมือนเมื่อกี้นี้สิโอ้ทำหน้าทำตา
โอ้ ย ลองกัน
ทำไมหัวเป็น
หลาน
หนีแก้วอย่ามาหมี่ดื้อค่ะ
ชื่อ ไม่